สวัสดีครับ วิถีช่างวันนี้นะครับ จินจะพามาติดพัดลมเพดานรุ่นคลาสสิก ใบพัด สี่สิบสอง นิ้ว จินซื้อมาในราคา สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ไม่รวมหลอดนี้หลอด สาม หลอด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท คลิปหนึ่งโคมไฟเขาเคยถามจินว่าใช้หลอด E เท่าไหร่ มันคือขั้วหลอดเนาะ จินก็จำไม่ได้ตอนนี้จินบอกเลยว่า หลอดนี้ E ยี่สิบเจ็ด อันนี้ เจ็ด วัตต์ให้เขาประกอบ เพราะว่าขี้เกียจประกอบ แล้วก็จะยกติดตั้งนิดหน่อย จะเอาไปติดตั้งแทนที่เก่าตรงห้องรับแขก ก่อนมันจะเป็นพัดลมติดเพดาน แล้วคราวนี้มันใช้งานมานานตัวหมุนมันก็เลยเสีย ไหนๆก็จะเปลี่ยนก็เลยจะรื้อออกหมดเลยทั้งหลอดไฟโคมไฟด้วย นี่พัดลมหมุนแบบติดเพดานหมุนหมุนคราวนี้เฟืองมันน่าจะรูดแต่จริงก็ไม่ได้ซ่อม ไหนๆก็จะเปลี่ยนทั้งทีก็เลยยกชุด แต่ตัวพัดลมเนี่ยยังยังหมุนได้แค่มันไม่หมุนรอบสายเฉยๆ นี่รุ่นนี้สมัยอดีตนี้ทรหดมากเลยนะ เจ๊ใหญ่ก็เลยว่าเอ้าเปลี่ยนเป็นพัดลมตัวใหม่ไปเลย อันนี้ก็ตาตัวจะไปติดอยู่ที่ที่นา อายุการใช้งานสิบปีขึ้นของเก่าดีมาก รายละเอียดสินค้า อันนี้ปกติโอ้กำลังไฟ แปดสิบวัตต์ขั้วหลอด E ยี่สิบเจ็ด ห้าใบพัดสามโคมสีเงินนี่ยี่ห้อนี้คารินี่ รุ่นนี้คลาสสิก สี่สิบสอง นิ้ว นี้ครอบของหลอดไฟ ตัวยึดแกนพัดลม มีปกครอบไม่มีอะไร อันนี้ก็สองใบ เพราะว่าเขาประกอบไปแล้ว แค่เราก็มาประกอบเพิ่มเติมนิดหน่อย มาดูในส่วนของใบพัดพัดลมที่จินให้เขาประกอบให้ เพราะว่าจินกลัวเสียเวลา ก็มีแค่สสกรูยึด นี่สกรูยึดพวกนี้ ใบละสามตัว เกาะก็ไม่มีอะไรมาก ตัวนี้ จินก็ขันสกรูออกแล้ว ก็แยกออกมาแบบนี้ ตัวนี้จะไปยึดติดกับฝ้าเพดาน สังเกตดีๆ อีกชิ้นหนึ่งที่เป็น แกนขาของมัน มันจะมีร่อง มีร่องด้านนี้ เวลาเราติดตั้งมันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้ มีเดือยอยู่ตรงนี้ ให้ร่องนี้ไปเข้ากับเดือย เพื่อล็อกไม่ให้มันเคลื่อน เวลาติดตั้ง ก็เหมือนแขวนไว้อะ มันก็ไม่หมุนละ เหมือนแขวนล็อกไว้ ดูชิ้นนี้ ชิ้นนี้มันจะมีสลักอยู่ เราก็ถอดสลักออก มีปริ้นอยู่ สายสีเขียวๆนี้เป็นสายสายกราวกันไฟดูดในระบบ แต่ว่า บ้านจินมันไม่มี ยังเป็นระบบเก่าอยู่ <laughs> ก็เลยไม่มีสายนี้ คราวนี้สายไฟตัวนี้มันมีสามสาย สายแรกสายไฟ มีโคมไฟ สายนี้สายกลาง และสายนี้สายพัดลม แล้วก็สายไฟ สอดเข้าไป จะมีร่องสลัก ให้ร่องสลักเข้าไป เรียบร้อย แค่นี้ ในส่วนของพัดลมนี่ มันก็จะยึดแบบนี้ เห็นไหม อันนี้ไม่มีอะไรละ ยึดสลัก อ่ะ ต่อมาก็ขันน็อตเข้าไปอีก ที่เหลือก็จะเป็นการไปต่อสายไฟ แล้วก็ใส่ตัวยึดตัวนี้ อย่างที่จินบอก อันนี้ใส่ทีหลัง ใส่ทีหลัง ยึดแล้วก็ขันน็อตล็อก แค่นั้น ติดตั้งได้เลยตัวนี้ อันนี้ modify เหล็กฉาก ยึดกับคานไม้
ขวานพัดลม
แล้ว
โยกโยกอยู่แล้วมัน หลวม
อีก อีกด้านโยกอีก
หลวมหลวม
ด้านหน้าไหมยังบอกคุง โอเค
กูล่ะกูล่ะ
อันนี้ใส่เบเกอร์ เบเกอร์สวิตช์เวลาปิดเปิด เวลาซ่อมพัดลมพัดลมเวลาทำอะไรก็ง่ายหน่อย สวิตช์ไฟอันเดิมจะไม่ใช้ก็ตัดออก อันนี้จินสับสะพานไฟลงแล้ว ป้องกัน ไฟช็อต
ใส่เส้นนี้นี่ใส่ดาวคัดเอา เกือบสั่นเนาะ
ต่อระบบไฟเสร็จแล้ว เบเกอร์ ลองขยับปลั๊ก อ้าวได้
ซ้าย
เลื่อยเดือยมันต้องอยู่ฝั่งนี้ แล้วเขาก็หมุนหาก็ได้
นี่เด้นี่ตัวนี้เด้ใส่เข้าไปเลยเด้นี่
เออเออ มันมันที่มีเดือยมันอยู่เห็นบ่ อันนี้ต่อพัดลม สายไฟ แล้วก็เมนไฟของเราเป็นสามสาย
อืม น่ะนี่ดินี่
เอามือ
จบละเขาให้มาอันนี้นี่
ไหน เอาเอาอันนี้หมุนคราวนี้
อืมนี่ก็
ต่อสายกราว ก็คือสายกลางที่เขาเขียน
อืมมา
อ้าว เป็นสกรูยึดสามตัว ไม่ให้อันนี้แก้วนะเนี่ย ไม่ให้โคมแก้วเนี่ยโคมไฟนี้หล่นลงมา
ถ้าบอกแก้วบ่ได้มันทนความ ร้อน เพราะว่าตัว อ่ะได้แล้ว นั่น
ปุ่มนี้ ถ้ากดลงลมมันจะพัดลง ถ้าเลื่อนขึ้น ลมมันจะดูดขึ้น นี่ตัวตรงนั้นเราให้เย็นต้องกดลง เดี๋ยวเราจะทดสอบระบบแล้วกัน สังเกตที่ตัวชักสวิตช์เนี่ย มันจะมีความแกว่งอยู่ โคมไฟก็จะมีแกว่ง ถ้าเกิดอาการแบบนี้ เราจำเป็นจะต้องตั้งจุดถ่วง ให้พัดลมมันเกิดความสมดุลหรือว่า balance เดี๋ยวจินจะปิดก่อนนะ สอง สาม ต้องปล่อยให้พัดลมมันหยุดเอง อย่าเอามือไปแบบว่าไปกั้นมันอะ เดี๋ยวพวกมอเตอร์มันจะมีปัญหาในอนาคต ก็คือจนกว่ามันจะหยุดเอง ไม่ใช่ไว้เห็นมันชะลอแล้วเอามือไปเบรกมันไว้ ไม่ดีไม่ดี อันนี้ข้อข้อไม่ดี ให้มันหยุดสนิทเราถึงจะตั้งจุดศูนย์ถ่วงได้ อันนี้คือชุดถ่วงสมดุลของพัดลม สิ่งที่เขาให้มาก็คือคู่มือ แล้วก็คลิปพลาสติก แผ่นเหล็ก ห้ากรัมจำนวน สาม แผ่น พอดี สอง แผ่นจินเอาไปใช้ละ กรณีที่ใครไม่มีคลิปพลาสติก เราสามารถใช้คลิปเหล็กหนีบเอกสารของเราเนี่ยแทนก็ได้ เวลาใช้งานก็ใส่แบบนี้ หนีบ ถ้าใครไม่มีแผ่นเหล็ก เราก็สามารถใช้เหรียญสองบาทแทนก็ได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งศูนย์พัดลมกันเลย อันดับแรกเราหาชอล์กมาเขียนใบในใบพัดลม กลัวเราหลงเนาะ เขียนเป็นเบอร์ไว้ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า เราเริ่มจากใบที่หนึ่ง ถ้าเราอยากให้มันเป๊ะๆหน่อยเราก็วัด อันนี้วัดใบพัดลม เพื่อให้มันอยู่ศูนย์กลาง ก็ สิบเจ็ดจุดห้า ประมาณนี้ เราได้ศูนย์กลาง ทำแบบนี้ทุกใบ ใช้คลิปพลาสติก หนีบเข้าไปที่ตรงกลางของใบก่อน หลังจากนั้นทำการเปิดพัดลม ก็ปล่อยให้พัดลมหมุนไปจนได้รอบ ลองรอบความเร็วเบอร์แรงที่สุด เพื่อสังเกตอาการพัดลมมีอาการสั่นน้อยที่สุด ทำทีละใบ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ที่สาม จนครบห้าใบ แล้วมาดูว่าใบไหนมีอาการสั่นน้อยที่สุด หรือแกว่งน้อยที่สุด ก็ให้ยึดใบนั้นในการตั้งจุดถ่วง หนึ่งรอบในการหมุนพัดลมใช้เวลาสองนาที เราสมมุติว่าใบนี้เป็นใบที่ตั้งจุดถ่วง ตอนแรกเราต้องทดลองที่จุดกึ่งกลางก่อน หลังจากนั้นทดลองปรับตัวคลิปนี้ มาที่จุดข้างใน ประมาณนี้ ถ้ายังไม่ได้ ก็ลองปรับมาที่จุดด้านนอก ก็ลอง ก็ลองไปเรื่อยๆ แต่ถ้าจินแนะนำให้ใช้ตลับเมตร แล้วก็ขีดทีละสองเซนก็ได้ ขีดเป็น เป็นจุดไว้ เนี่ย เราลองเลื่อนมาดู ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยตรงนี้แหละมันนิ่งมันนิ่งมันนิ่งดีที่สุดแล้วเราค่อยแกะ แผ่น เทปกาวออก เอาแผ่นเหล็กนี้ติดเข้าไปแทนตำแหน่งตรงนี้ เรารู้แล้ว ว่ามันนิ่งเราก็ติด ติดเข้าไป ลองหนึ่งแผ่น แล้วหมุนพัดลมดู ยังไม่ไม่นิ่งพอเราก็ใช้แผ่นที่สอง ปิดทับได้ ของจินนี้จะเป็นใบ แรกนี่ จินติดอยู่ตรงนี้ตำแหน่ง คิดว่าดีที่สุดและก็นิ่งที่สุด นี่นะครับสำหรับหลักการของการตั้งจุดถ่วงของพัดลมลองทำดูง่ายๆอันนี้หลังจากที่ตั้งจุดถ่วงได้แล้ว อาการแกว่งอาการส่ายก็จะลดลง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ